สวัสดีครับ พบกับผมสัปเหร่อน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบการดูเหรียญหลวงปู่หงษ์นะครับ ก็มีข้อเปรียบเทียบนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเรียกว่ารุ่นเจริญพรล่างนะครับ สร้างปีพ.ศ. 2556 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับนะครับ การสังเกตเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้นะครับ วิธีดูเหรียญพี่สังเกตได้นะครับเวลาหยิบยกมาเราสังเกตห่วงได้เลยนะตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีข้อเปรียบเทียบกันอยู่นะครับ อันนี้เหรียญแท้นะเจริญพรล่างนะครับนี่ครับเหรียญนี้ก็ถือว่านิยมกันมากนะครับ ในการเช่าบูชานะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อเข้ามา200นะครับ ได้เหรียญเก๊มานะครับ ซื้อมาทำเป็น YouTube นี่แหละนะครับ ดูสังเกตนะครับ มาเปรียบเทียบเห็นไหมครับ คอห่วงเนี่ย ตรงคอห่วงเนี่ยมันจะมีความห่างนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงคอห่วงครับ เห็นไหมครับ คอห่วงตรงนี้มันจะมีความแตกต่างกันเหรียญแท้เขาจะมีคอครับ มีจะคอนะครับ ส่วนที่นี้เรามาดูเหรียญเก๊กันครับ อันนี้เก๊นะครับห่วงนี้ก็จะติดเลยนะครับ จะไม่มีคอนะครับอันนี้สังเกตได้ง่ายนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกนะทีนี้เรามาสังเกตจุดที่2ของหลวงปู่หงษ์นะครับ จุดที่2ของหลวงปู่หงษ์นะครับ เราสังเกตได้ตามตัวอักขระนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับเนี่ยถ้าเป็นหลวงปู่หงษ์เนี่ยนะครับ ตัวอักษรตรงนี้มันจะอยู่ห่างนะครับ จะไม่มีเส้นไหนที่ว่าติดซุ้มเลยนะตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ จะมีช่องว่างอยู่นะครับ ตรงเส้นส้นตัวอักขระเนี่ยนะครับ เห็นไหมจะมีความห่างอันนี้เหรียญแท้นะครับ ทีเนี้ยมาดูเหรียญเก๊นะครับ เหรียญเก๊นะครับ ทีนี้เหรียญเก๊มันจะต่างกันตรงเนี้ยนะครับ ตัวอักษรเขาจะใหญ่นะครับ แล้วก็อ้วนนะครับ แล้วก็มีขึ้นมาเรื่อยก็จะมีการติดซุ้มอย่างเงี้ย ตรงนี้จะติดไปเลยนะครับ เห็นไหมมันจะไม่เว้นช่องว่างระหว่างความห่างเห็นไหมเหรียญแท้เขาจะห่างเขาจะไม่ติดซุ้มเลยนะครับ วิธีดูง่ายๆครับที่2จุดที่สังเกตดูนะครับ แล้วนะครับพระพักตร์หน้าหลวงพ่อเนี่ยนะครับหนึ่งจะเหมือนพระยิ้ม
โทรครับผมบางสายชาร์จเม
จะเหมือนพระนั่งยิ้มนะครับ เหมือนพระนั่งยิ้มเห็นไหมนะครับ เหมือนอมยิ้มอยู่นะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับ ดูการดูพระเนี่ยครับทีนี้มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะดูออกสังเกตได้นะครับ เห็นไหมความยิ้มมันจะแตกต่างกันนะครับ ลักษณะจมูกนะครับ ถ้าเป็นองค์จริงจะมีความคมนะครับ สันจมูกเห็นไหมครับ จะมีความเหมือนกว่านะครับ นี่คือจุดสังเกตเนี่ยคมเห็นไหมครับ จมูกจะโด่งกว่าแหลมกว่านะครับ อันนี้เขาจะออกป้านๆนะครับ เห็นไหม นะครับ จะใหญ่ป้านนะครับ นะครับนี่จุดสังเกตอีกแบบหนึ่ง นะครับ ทีนี้มาดูจุดต่อไปนะครับ จุดนี้คือจุดจ่ายตังเลยนะครับ จุดจ่ายตัง นะครับ ก็คือการพลิกมาด้านหลังนะครับ เรามาดูเหรียญแท้ก่อน นะครับนี่ครับนี่คือเหรียญแท้นะถ้าพลิกมาด้านหลัง ให้สังเกตคำว่า พระพรหมปัญโยแล้วก็วงเล็บหงส์ ตรงเนี้ยถ้าเป็นเหรียญแท้เหรียญเนี้ยมันจะมีช่องว่างความห่างของเหรียญอยู่นะจะไม่ติดนะครับ เห็นไหมจะเว้นวรรคพอดี นะครับเนี่ยแล้วมาดูเหรียญเก๊นะครับเหรียญเก๊นะครับเนี่ยเหรียญเก๊ปุ๊บนะครับติดกันเลยเห็นไหม นะครับคำว่าหงส์จุดสังเกตง่ายมากครับ นะครับเนี่ยครับอันนี้คือด้านหลัง นะครับ คือดูตรงนี้จะจบ นะครับ แต่ขอบด้านเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเก๊เหรียญเนี้ยเหรียญเก๊การแทงจะไม่มีรูตะไบรอยตะไบนะมันจะปลิ้นไม่สวยนะครับ แล้วงานจะหยาบนะครับนี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับเขาจะมีรอยตะไบขึ้น นะครับเนี่ยขึ้นตรงเนี้ยนะครับ ดูรอยตะไบเห็นไหม นะครับดูรอยตะไบเห็นไหมครับ การแทงปลิ้นนะครับ มีตะไบ นะครับ เป็นรอยตะไบ แทงห่วงนะครับนี่ครับ นะครับ อันนี้คือเหรียญแท้นะครับ เนี่ยระหว่างความห่างชัดเจนนะครับอ่ะทีนี้มาดูเปรียบเทียบเหรียญทั้งสองเหรียญนะครับ เนี่ยทุกจุดนะครับ ต่างกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงเป็นหลังห่วงเป็นตัวหนังสือนะครับ สังเกตนะครับ จุดที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ ท่านจะได้พระแท้แน่นอนครับ จุดแรกคือสังเกตห่วงก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เอานะครับก็ เป็นหลวงปู่หงษ์นะครับรุ่นเจริญพรล่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญนิยมเหรียญหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็จัดเช่าบูชากันนะครับ ไม่ว่า นะครับจะราคาไหนก็อยู่ที่คนซื้อคนขาย นะครับ อันนี้ผมก็นำมาฝากกับสมาชิกนะครับ ก็ ผู้ใดที่ชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเจริญพรล่าง สวัสดีครับ